ชุมชนบ้านสูบตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยเขาก็ กันนะคะทุกเช้าวันอาทิตย์ค่ะไปเก็บขยะตามที่ต่างๆนะคะนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังช่วยกันทำความสะอาดห้องน้ำด้วยที่วัดศรีสว่างวารีค่ะตระเวนเก็บขยะริมถนนรอบหมู่บ้านระยะทางโดยรวม5 กิโลเมตรค่ะโดยนางสาวธัญนันท์สว่างวิรัตเจริญหรือว่าป้าโกของเด็กๆบอกว่าแม้ว่าเด็กๆเหล่านี้จะอยู่กันคนละโรงเรียนแต่ก็มีจิตอาสาที่เหมือนกันค่ะบำเพ็ญประโยชน์เพื่อบ้านเพื่อชุมชนมารวมตัวกันทำกิจกรรมดีๆแบบนี้มานานกว่า1 ปีแล้วค่ะจนหมู่บ้านมีความสะอาดปราศจากขยะทำให้หลายๆหมู่บ้านในตำบลมาเรียนรู้งานแล้วก็นำเป็นตัวอย่างในการปฏิบัติงานจิตอาสาด้วยค่ะ
ป้าโกยังบอกด้วยนะคะว่าระหว่างที่เดินเก็บขยะเนี่ยก็จะสอนวิธีการคัดแยกขยะให้กับเด็กๆด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นขยะเปียกขยะแห้งหรือแม้แต่ขยะอันตรายระหว่างนั้นก็จะสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับเรื่องของศีลธรรมและจริยธรรมหลังจากที่เดินเก็บขยะเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็จะกลับมาที่วัดศรีสว่างวารีและเริ่มทำความสะอาดห้องน้ำประมาณ10ห้องโดยแยกเป็นห้องน้ำหญิงชายมีทั้งการกวาดถูแล้วก็ขัดพื้นเช็ดกระจกนอกจากนี้บรรดาเด็กๆยังแบ่งเวลาไปทำกิจกรรมอื่นๆภายในวัดด้วยก่อนที่จะไปกวาดลานธรรมและรับฟังธรรมะค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะที่ให้เด็กและก็เยาวชนในชุมชนนั้นเนี่ยมาร่วม